ข้าวหอมมะลิแปลงนี้ปลูกขึ้นบนผิวน้ำ แทบไม่น่าเชื่อว่าการนำดินเหนียวปนทรายมาใส่ไว้ในกล่องโฟม ซึ่งเจาะรูด้านล่างเพื่อให้น้ำไหลซึมเข้าในดิน จะทำให้ข้าวออกรวงพร้อมเก็บเกี่ยว ได้ไม่ต่างจากการปลูกในนาตามปกติ นี่ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นของการวางแผนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับน้ำบนบ้านลอยน้ำหลังนี้ บ้านลอยน้ำเป็นนวัตกรรมหนึ่งของศูนย์การเรียนรู้การพึ่งพาตนเองในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งก่อตั้งโดยคณาจารย์โรงเรียนสัตยาไสย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ซึ่งโครงสร้างหลักของตัวบ้านคือการนำแท่งเหล็กมาเชื่อมต่อกัน มุงหลังคาสังกะสี พื้นบ้านเป็นไม้กระดาน และติดตั้งทุ่นลอยน้ำด้านล่าง รวมค่าอุปกรณ์ทั้งหมดกว่า หนึ่งแสน บาท โดยบ้านลอยน้ำหลังนี้ได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค การดำเนินชีวิตอยู่ภายในบ้านลอยน้ำจำเป็นต้องเตรียมพร้อมก่อนถึงฤดูน้ำหลาก โดยเฉพาะเรื่องของอาหารและน้ำสะอาด แนวทางหนึ่งที่โรงเรียนสัตยาไสยแนะนำคือเครื่องกรองน้ำที่ประกอบไปด้วยถ่าน กรวด ทรายหยาบ และทรายละเอียด รวมทั้งแปลงผักลอยน้ำที่ต้องเป็นผักชนิดโตเร็ว อย่างเช่นผักบุ้ง ผักกาด กะเพรา โหระพา และพริก
ก็ผักลอยน้ำเนี่ยเราก็ เราใช้วัสดุที่ต้องลอยน้ำนะครับ แล้วก็ดินที่ที่ปลูกลงไปเนี่ยระดับของดินเนี่ยต้องไม่จมอยู่ในน้ำมากเกินไป เนื่องจากว่าถ้ามันจมอยู่ในน้ำเนี่ยดินจะแฉะมากจนปลูกอะไรไม่ขึ้นนะอาจจะต้องจมอยู่ในน้ำสักหนึ่งส่วนสามครับ แล้วก็ผักที่เราจะปลูกเนี่ย เราจะเน้นควบคู่ที่เป็นผักที่ ทานรับประทานได้ด้วย แล้วก็เป็นให้ฤทธิ์ทางสมุนไพรได้ด้วย เผื่อเวลาที่อยู่อยู่บนน้ำท่วมเนี้ย ยารักษาโรคต่างๆก็หาลำบากนะครับ ก็จะใช้ควบคู่เป็นอาหารด้วยสมุนไพรได้ด้วยครับ
น้ำแข็งขั้วโลกที่ละลายอย่างต่อเนื่องในแต่ละปี เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้แนวคิดการสร้างบ้านลอยน้ำได้รับความสนใจจากทั่วโลก เพราะระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นจากภาวะโลกร้อน ย่อมทำให้ผืนแผ่นดินเหลือน้อยลง ผู้บริหารสูงสุดโรงเรียนสัตยาไสยเปิดเผยว่าในอีก ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีข้างหน้า กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และภาคกลางบางส่วน จะถูกน้ำทะเลเข้าท่วมอย่างถาวร ความสูงประมาณ หก เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง บ้านลอยน้ำจึงถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนไทย
บ้านลอยน้ำเนี่ยมันมันจะดีก็ต่อเมื่อน้ำไม่เค็ม เพราะถ้าเกิดกลายเป็นน้ำเค็มเนี่ยเราปลูกผักรอบๆบ้านก็ไม่ได้ นะฮะมันก็จะปลูกไม่ได้ปลูกได้แต่สาหร่ายทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เราไม่อยากให้น้ำเค็มเข้ามาเลย นะฮะ แล้วก็วิธีการที่เราจะป้องกันก็คือสร้างเขื่อน นะฮะตรงแถวปากน้ำแถวอะไรต่ออะไรตลอดแนวเลยแล้วเราสูบน้ำออกสูบน้ำออกตอนนี้ทะเลก็จะไม่หนุนพอทะเลไม่หนุนน้ำมันก็ไม่ท่วม นะฮะมันก็จะเป็นประโยชน์มากเลยถ้าเกิดเราสร้างเขื่อนรอบๆอ่าวไทยครับ
บ้านลอยน้ำหลังนี้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากต้องติดตั้งฝาบ้านเพื่อกั้นห้องเป็นสัดส่วน และจัดวางเฟอร์นิเจอร์ เช่นโต๊ะ เก้าอี้ และเตียงนอน รวมทั้งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่หลังคา เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ภายในบ้าน ซึ่งบ้านลอยน้ำสามารถรองรับน้ำหนักได้กว่า หก ตัน แม้บ้านลอยน้ำจะเป็นทางออกสำหรับประชากรโลกในอนาคต แต่ผู้บริหารสูงสุดโรงเรียนสัตยาศัยย้ำว่า หากทุกคนช่วยกันลดภาวะโลกร้อน โดยเน้นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติ รวมทั้งลดกิจกรรมที่เป็นสาเหตุของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็จะสามารถยืดอายุการละลายของน้ำแข็ง เพื่อลดผลกระทบจากปัญหาระดับน้ำในมหาสมุทรที่เพิ่มขึ้นทุกปี วีระนันท์กันหา Voice TV รายงาน